ถ้าพูดถึงเกมซ่อนหาที่เล่นกันหลายคนแล้วแปลงเป็นสิ่งของได้และต้องหลบหนีผู้ไล่ล่าอย่างตื่นเต้นมากๆ ผมก็จะมารีวิวเกมนี้เลยครับ Nice to Z You เกมเล่นซ่อนหาแบบ สาม มิตินะครับ ที่จะมาพร้อมกับคาแรคเตอร์ตัวละครสุดน่ารักนำทีมโดยพี่แป้ง Z.bing นะครับ พร้อมกับมีตัวละครอื่นๆ ที่ให้เราไปสัมผัสกันในตัวเกม Nice to Z You ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้โอซัมก็จะมารีวิวตัวเกมนี้ให้ฟังกันครับ ตัวเกม Nice to Z You เนี่ยจะเป็นเกมที่ให้เราแบ่งออกเป็น สอง ฝ่ายครับ โดยผู้เล่นจะมีด้วยกันอยู่ ห้า คนครับ โดยแบ่งออกเป็น สี่ ตัวละครอย่าง Hider หรือว่าคนซ่อนแอบนั่นเอง ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็จะเป็นฝ่ายที่มีชื่อว่า Seeker นะครับ ที่จะเป็นผู้ไล่ล่าแล้วก็ค้นหาครับ Hider คือผู้เล่นทั้ง สี่ คนที่จะเล่นเป็นผู้ซ่อนแอบ แล้วก็สามารถแปลงร่างเป็นสิ่งของในฉากได้ โดยเป้าหมายของตัวละคร Hider ก็คือเอาตัวรอดให้ได้อยู่ในฉากนานที่สุด แล้วก็ห้ามให้ Seeker จับตัวได้นั่นเอง รวมไปถึงก็จะมีเหล่าภูตผีหรือว่าคนที่ถูกจับได้ก่อนหน้านี้เนี่ยมาตามไล่ล่า Hider อีกซะด้วยนะครับ โดยฝ่ายซ่อนแอบเนี่ยก็ต้องแปลงร่างเป็นสิ่งของในฉาก แล้วก็ทำเป็นตีเนียนหรือว่าหลบหลีกการโจมตีของ Seeker ให้ได้ โดย Hider ก็จะมีอุปกรณ์ booster ที่ช่วยเหลือให้สามารถเอาตัวรอดจากการโดนไล่ล่าได้ ได้แก่ไอเทมที่มีชื่อว่าหุ่นล่อครับ คือการสร้างร่างโคลนขึ้นมาให้กับตัวละครได้วิ่งให้คนที่เป็น Seeker เนี่ยสับสนนะครับ รวมไปถึงเนี่ยยังสามารถปลอมเป็นสิ่งของที่เรานั้นสามารถแปลงร่างในตอนนั้นได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะพุ่งไปด้านหน้าเพื่อหลอกล่อให้เราเนี่ยสามารถมีโอกาสในการหลบหนีหรือว่าเนียนต่อไปได้ แล้วก็ระเบิดแสงครับที่จะเป็นการปาใส่ตัวละครและทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมองไม่เห็นชั่วขณะครับ แล้วก็จะเป็นจังหวะที่เราสามารถหลบหนีได้ด้วยนั่นเองนะฮะ โดยผู้ที่แอบซ่อนจะต้องหลบซ่อนให้ได้นานที่สุด แล้วก็เอาตัวรอดจนกว่าจะหมดเวลานะครับ และนั่นก็จะเป็นฝ่ายชนะของผู้ที่เป็นฝ่าย Hider นั่นเอง ในส่วนต่อมาคือฝ่าย Seeker ครับที่จะเป็นผู้ไล่ล่าแล้วก็ค้นหาผู้ซ่อนแอบหรือว่าพวก Hider นั่นเอง Seeker เนี่ยจะมีอาวุธที่สามารถโจมตีได้ทั้งระยะใกล้แล้วก็ระยะไกลนะครับ โดยจะมีการใช้ไม้หรือว่าใช้พวกอุปกรณ์ปืนนะครับในการต่อสู้ได้ ซึ่งก็จะมีความแตกต่างกันของสถานะอาวุธที่ต่างกัน โดย Seeker เนี่ยจะเริ่มเกมแล้วก็จะต้องไปไล่ล่าผู้ที่แอบซ่อนนะครับที่แอบตีเนียนอยู่ และเมื่อได้เจอกับพวก Hider ก็ต้องจัดการทันทีครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเราพวก Hider ก็จะพ่ายแพ้ไปนั่นเองนะฮะ โดย Seeker ก็จะมีไอเทมที่จะช่วยเหลือด้วยนะครับ นั่นก็คืออุปกรณ์อย่างสแกนเนอร์ครับที่จะสามารถเปิดเป็นวงขนาดใหญ่นะครับที่เป็นเรดาร์ในการตามหาผู้ซ่อนแอบได้ โดยมันจะมีสัญลักษณ์สีแดงๆที่บอกว่าผู้ซ่อนแอบอยู่แถวนี้ด้วย ส่วนอีกอันนึงก็คือ Bloodlust Potion นะครับที่จะบอกตำแหน่งเป็นลูกศรเลยว่า Hider ซ่อนอยู่ตรงบริเวณนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเหลือม มากๆเลยทีเดียว โดยเหล่า Seeker ที่จัดการพวก Hider ได้แล้วเนี่ย พวก Hider จะถูกจับนะครับ แล้วก็จะกลายเป็นสถานะของผู้เล่นที่กลายเป็นวิญญาณหรือว่าผีครับ โดย Hider ที่กลายเป็นผีเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์รูปผีขึ้นมาด้านบนนะครับ เราจะใช้อุปกรณ์แบบ Seeker นะครับในการตามหาพวกเดียวกันหรือว่าพวกที่ซ่อนแอบอยู่นั่นเอง เพื่อชิงร่างของ Hider ที่ยังเหลือรอดอยู่มาเป็นของตัวเองครับ หลังจากชิงร่างแล้วก็จะมาเล่นเป็นตัว Hider ต่อเลยนะฮะ และนี่คือความตื่นเต้นของตัวเกมครับ นอกจากตัวละคร Seeker ที่ไล่ล่าเหล่าตัว Hider แล้ว ยังจะต้องระวังเจ้าพวกวิญญาณหรือว่าผีด้วยนะครับ ที่จะต้องให้ Hider เนี่ยจะต้องมีการหลบหลีก แล้วก็มีการปั่นป่วนกันมากมายเลยทีเดียว ซึ่งเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยนะครับ อ่ะแล้วเข้ามาอยู่ในหน้าจอเกมแล้วครับ แล้วเราจะเข้าไปกดเล่นกันเลย ตอนนี้มีเพื่อนมารอกันครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเล่นเกมกันเลยนะครับ อ่า โอ้โห มี skin ของพี่แป้ง Z.bing ด้วยกันอยู่สี่ตัวละครนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้เป็นตัวอะไร อ๋อ เราเป็นอะไรเอ่ย เป็นคนซ่อนนะครับ เราก็ต้องปลอมเป็นสิ่งของก่อนนะ เราก็จะมีให้เลือกสามอันนะครับ เราก็เลือกเป็นอันอันตรงกลางไปนะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเตรียมเป็นเนียนนะครับ อ่า โอเค โอเค ได้เวลาเพ่นละ เพ่นละ ระวังนะ นี่เราสามารถส่งสติ๊กเกอร์ไว้ใต้พื้นได้นะเนี่ย เนียนสุดๆนะครับ <laughs> เนียนมากนะฮะ เหมือนเพื่อนจะได้ของเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแล้วแต่ว่าเราจะเลือกเอาอันไหนนะ แปลเป็นนี่ครับ <laughs> นี่เป็นหินครับ เอาแล้ว ฝั่งนั้นเขาเริ่มหาแล้วนะฮะ ยังไงครับ ก็ต้องเริ่มเนียนๆไปก่อนนะ เออ เฮ้ย ยังนิ่งอยู่ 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขาเริ่มมาใกล้แล้ว โอ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย ยังไง ยังไง หลอกล่อ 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 หลอกล่อไป หลอกล่อไป อ่า เขาโดนหลอกล่อแล้วครับ จังหวะนี้ผมไปหลบก่อนนะ ผมไปหลบก่อน ไปหลบแล้วครับ นี่หลบหลังต้นไม้ครับ นี่เนียนสุดๆ เออ ตรงนี้เลย เนียนมากนะครับ อ่า เนียนเป็นกระฉากไง <laughs> เนียนเป็นกระฉากสุดๆนะครับ เอาละครับ เขาจะหาเราเจอไหม เดี๋ยวมาดูกันนะ เหมือนจะได้ยินเสียงใครเดินตามมา นี่ไงหลอกล่อไปอีกทีหนึ่งครับ อ่า หลอกล่อมันจะมี cooldown ด้วยนะครับ แล้วก็หลอดหลอดตรงกลางก็คือ เราจะกลับมาเป็นคนปกตินะครับ ถ้าเราอยู่นิ่งนานเกินไปนะ เพื่อเราเสร็จไปหนึ่งคนแล้วนะครับ นะ เราจะเห็นได้ว่ามีรูปเหมือนกับหัวกะโหลกนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะ หัวค่ำแล้ว เปลี่ยน เปลี่ยนของแล้วนะครับ โอเค เราจะเปลี่ยนเป็นต้นไม้นะ เฮ้ย เฮ้ย เพื่อน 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 เพื่อนใจเย็น เพื่อน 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 โอ้โห เพื่อนเป็น เพื่อนเป็นไม้ เรา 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 เราเป็นไม้บ้าง เนียน เนียนตาม นี่ ไม่ขยับเลยเอาดิ โอ้โห เนียนสุดๆนะครับ เฮ้ย Seeker เขาใช้ไอ้นี่ครับ การค้นหานะฮะ เขาเริ่มจะเริ่มกลางดึกแล้วนะครับ กลางดึกนี่ก็คือต้องยื้อเวลาไว้นะฮะ เอาละครับ เราต้องยื้อให้ได้อีกคืนนึงนะครับ มันจะมีอยู่สี่คืนนะฮะ ตอนนี้เราจะเป็นช่วง stage ที่สามนะครับ เดี๋ยว stage ที่สี่เขาก็จะเริ่มหาเรายากง่ายขึ้นแล้วนะครับ เราก็ต้องไปหาที่ซ่อนใหม่ เอาแล้ว เพื่อนเรากลับมาเป็นคนเดิม เป็นคนเหมือนเดิม เอาไงเพื่อน เอาไงดี แอบอยู่หลังต้นไม้ก่อนครับ เหมือนเขายังไม่รู้นะว่าเราอยู่เนี่ย หรือว่ายังไง เฮ้ย เพื่อนอยู่ข้างหลัง ยังไง น้ำวิญญาณเพื่อนนี่ เฮ้ยหนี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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนมา โอ้ยโอ้ยแย่แล้ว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  เฮ้ยเนียนเนียนเนียนอือเนียนหนีจังหวะนี้หลอกล่อ เรียบร้อยแย่แล้ว โอ้โห เรียบร้อย โอ้เขาจับเราได้นะครับแหม เออโดยเริ่มเกมมาเนี่ยฝ่ายที่เป็นคนซ่อนเนี่ยก็ต้องไปหาที่ซ่อนในเวลาที่กำหนดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นจังหวะที่ Seeker สามารถมองเห็นรอยเท้าของผู้ซ่อนแอบได้ โดยเมื่อถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้ว่าผู้ซ่อนแอบเนี่ยอยู่ตรงบริเวณไหนครับ นอกจากนั้นเนี่ยผู้ที่ซ่อนแอบอยู่นะครับจะได้ยินเสียงแล้วก็จะมีการเกิดหน้าจอสีแดงครับหรือว่า panic นะครับ ตอนนั้นเนี่ยจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าจะต้องหาที่ซ่อนใหม่ หรือว่าจะต้องตีเนียนต่อไปหรือว่าต้องวิ่งหนีในตอนนี้แล้วนะครับ โดยเมื่อแปลงร่างเป็นสิ่งของในฉากก็จะมีเวลาที่กำหนดนะครับ โดยก็จะมีด้วยกันอยู่สี่ stage ครับ หรือว่า สี่ ช่วงนั่นเองก็คือช่วงกลางวันที่ Seeker เนี่ยจะต้องตามหา Hider ให้เจอนะครับ หลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นหัวค่ำครับที่จะเป็นช่วงเวลา สามสิบ วินาที แล้วก็จะมีการเปลี่ยน item ของของที่ซ่อนเพิ่มเติมด้วยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลา stage ที่ สาม ก็คือช่วงกลางคืนครับทำให้ Seeker เนี่ยต้องรีบหาผู้ซ่อนต่อไปครับ แล้วก็ช่วงสุดท้ายก็คือช่วงเวลาเอาตัวรอดครับ นั่นก็คือช่วงกลางวันของวันถัดไป จะมีเวลา สามสิบ วินาทีครับ โดย Seeker เนี่ยจะสามารถเห็นลูกศรของผู้ซ่อนได้แล้วตอนนี้ทำให้ผู้ซ่อนจะต้องให้จังหวะนี้นะครับในการวิ่งหนีแล้วก็เอาตัวรอดให้ได้นั่นเอง ถ้าเอาตัวรอดได้ก็ชนะไปนั่นเองนะครับ เอาละครับเราเป็น Seeker แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีรอยเท้าของผู้ที่ซ่อนแอบอยู่นะเห็นไหม Hider เขาก็จะเดินไปตามจุดนี้นะ เราก็เราก็แค่กะเอาว่าเอ้ยเขาจะไปอยู่ตรงไหนกันนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นรอยเท้าไหม เห็นรอยเท้าไหมอ่าเห็นปะ <laughs> คิดว่าจะหาเจอง่ายๆนะฮะแต่จริงๆไม่นะครับ ถ้ายิ่งห่างๆไกลนี่รอยเท้าหายนะครับเหลือเวลาอีกหนึ่งวิไปลุย โอเคผมเริ่มรู้แล้วว่าเขาอยู่กันตรงบริเวณไหนนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปค่อยๆไล่อ้าวเจอตัวเลยตั้งแต่เริ่ม ปิ้ว ตัวจริงอยู่นี่ตัวจริงอยู่นั่นตัวจริงอยู่นั่นไปเร็ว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  <laughs> เรดาร์เรดาร์สแกนสแกน หาก่อนอยู่ไหนกัน แม่เนียนจริงๆนะครับโอ้โหบางทีเราก็วิ่งตามเขาไม่ทันนะ นี่เราลองเปลี่ยนเป็นใช้ปืนดูครับ ปืนก็จะเป็นอีกระยะหนึ่งนะ อันแน่เจอแล้ว <laughs> ไปไหน <laughs> ไปไหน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 ฉันรู้ว่าเธอตัวจริงอยู่นี่ โอ้ยิงยากเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ย นี่แน่เรียบร้อยครับ เรียบร้อยไปแล้วครับหนึ่งคนนะฮะเราจับได้คนหนึ่งแล้วนะครับเหลืออีกสามคนนะครับเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยเรานะครับ จะมีผีคนหนึ่งมาช่วยเราตามหาของนะครับเขาจะแย่งชิงร่างนะครับ เอาแล้วจังหวะนี้ เข้าสู่ช่วงกลางคืนแล้วนะครับ โอเคช่วยๆกันหาเร็วเพื่อน เร็ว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  เรดาร์เรดาร์เรดาร์ โอเค เราก็ค่อยๆตามหาครับ ตอนนี้แหละมั้ง โอ้โห กลับกลายเป็นว่าอุ้ยมันมันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ยว่าอุ้ย เขาปาระเบิดแฟลชครับ โอ้โหแล้วเรียกได้ว่ามองไม่เห็นเลยเลยนะมันจ้าซะเหลือเกินนะ โอ้โหเฮ้ย ยังไงครับเนี่ยกลางดึก stage ที่สามนะครับผมเหลือเวลาอีกไม่มากนะครับผมต้องรีบไปจัดการเขานะ โอเคข้างบนนี้เปล่า ใช่ปะ เมื่อกี้เห็นแบบๆอยู่ในบ้านหรือเปล่า ในบ้านก็ไม่มีนะ เออเดี๋ยวนะผมก็นึกว่าเขาจะเนียนกับเฟอร์นิเจอร์นะครับใช่ปะ ไม่ไม่ไม่ใช่เนาะ เอาละครับเหลือเวลาไม่มาก ค่อยๆไล่หาครับ เอาเร็ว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  ตรงนี้หรือเปล่าเลยไม่เคยไปเลยแถวเนี้ย แถวนี้ก็ไม่มีนะครับ เวลาเริ่มบีบครับเวลาเริ่มบีบ เอาแล้วเรดาร์สุดท้ายแล้วนะ ผมใช้เรดาร์ครบแล้วนะ เอาละครับเดี๋ยวเราค่อยๆตามนะ ตั้งไงต้นไม้โอ้โหไม่เนียนเลยจ้าไม่เนียนเลยนะเดินตามเดินตามยิงอุ้ยโอ้โหหลบอุ้ยโอ้โหหลบ หลบเหรอเออเรียบร้อยครับเอาละฮะเจออีกคนนึงโอ้โหเรียกว่าเจอรัวๆแล้วครับจังหวะนี้แหมเนียนอยู่ตรงหลังต้นไม้ตั้งนานนะครับเอาตัวรอดนะครับเอาแล้ว ตอนนี้เรารู้แล้วครับว่าเขาอยู่ไหนอยู่นี่ฮะ โอ้โหเรียบร้อยไปครับชนะนะฮะ ต่อมาคือระบบของการเปิดกล่องสุ่ม skin นะครับก็จะมีสุ่มได้กันอยู่สามแบบครับคือสุ่มหน้าตัวละครสุ่มชุดของตัวละครแล้วก็สุ่มกางเกงของตัวละครนะครับแล้วก็จะแบ่งออกเป็นสี่ระดับครับนั่นก็คือระดับ base หรือว่าระดับธรรมดาระดับ rare ระดับ epic แล้วก็ระดับ legend นะครับโดยเมื่อตัวละครเราเปิดได้ skin ที่มีชุดครบนะครับอย่างเช่นชุด legend ก็จะได้เอฟเฟกต์มาอย่างเช่นออร่าของ โอ เอส ของตัวละครพี่แป้ง zbing ที่ผมได้เล่นอยู่ตอนนี้เลยนะครับรวมไปถึงเนี่ยยังมีการใช้อาวุธที่แตกต่างกันออกไปด้วยก็จะมีอาวุธอย่างปืนอาวุธอย่างไม้นะครับแล้วก็จะสามารถแบ่งระดับออกเป็น สี่ แบบเหมือนกันแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์พิเศษถ้าใช้ในระดับ Legend ด้วยนะครับโดยก็จะมีการโจมตีที่จะมีการเพิ่มเอฟเฟกต์เข้ามานั่นเองฮะนอกจากนั้นเนี่ยตัวละครเนี่ยยังสามารถปรับแต่งได้อิสระนะครับตัวละครสามารถปรับหน้าตาตัวละครปรับชุดตัวละครแล้วก็ปรับกางเกงตัวละครได้อย่างสะดวกสบายมากๆและยังสามารถซื้อพวกชุดแฟชั่นต่างๆผ่านการเปิดกล่องสุ่ม skin หรือว่าการใช้เหรียญ silver ในการเปิดกล่องสุ่มพิเศษหรือว่าจะใช้เหรียญ C-Coin นะครับในการเปิดกล่องสุ่มได้เช่นกันแถมถ้าเราชอบตัวละครไหนเราสามารถซื้อชุดยกเซตเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นตัวละครนักมวยอย่างขาวนะครับแล้วก็ยังมีตัวละครอื่นๆที่เราสามารถใช้ชุดเป็นเซตในการซื้อมาได้ด้วยนะครับบางตัวละครนะครับเราสามารถที่จะได้ของพิเศษจากการรับไอเทมของ C Pass ครับ C Pass คือระบบของการเข้ามาเล่นเกมแล้วเราก็จะสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับโดยก็จะมีภารกิจต่างๆให้เราเข้ามาเล่นนะฮะโดยถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆปุ๊บเราก็จะได้ระบบ C Pass มาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับรวมไปถึงถ้าเรายิ่งเข้ามาเล่นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็จะได้ของประจำวันไอเทมพิเศษตลอดวันด้วยนั่นเองนะครับโดยสรุปแล้ว Nice to Z You เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเกมเล่นซ่อนหาที่สนุกกว่าผมคิดเอาไว้นะครับมีรูปแบบระบบการเล่นที่เข้าใจง่ายเป็นเกมแนวปาร์ตี้เกมที่ลุ้นกว่าที่ผมคิดไว้นะครับเป็นเกมที่มีทั้งการให้ผู้เล่นที่เป็นผู้ตามหาแล้วก็ผู้ซ่อนแอบนะครับได้มีสิทธิ์ในการพลิกเกมกันไปพลิกเกมกันมาได้อย่างตลอดเวลาครับด้วยระบบที่มีการใช้ไอเทม booster ในการช่วยเหลือแล้วก็มีความสามารถของตัวละครผีที่เข้ามาแย่งชิงในการตามหาผู้ซ่อนด้วยเนี่ยก็ทำให้ตัวเกมเนี่ยมีความสนุกตื่นเต้นแล้วก็ตลกแล้วก็เฮฮาตลอดด้วยนะครับทำให้ตัวเกม Nice to Z You เป็นหนึ่งเกมเล่นซ่อนหาที่ผมชอบมากๆเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ได้เปิดให้บริการทั้งใน iOS แล้วก็ Android เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ nice to z you dot com ได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะฮะเพื่อนๆเล่นกันแล้วรู้สึกยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับส่วนตัวผมชอบมากๆแล้วก็สนุกตื่นเต้นตลอดเวลาเลยนั่นเองนะฮะขอบคุณทุกคนมากครับยังไงฝากเพื่อนกดไลค์ฝากติดตามด้วยละกันแล้วก็เจอกันในตัวเกม Nice to Z You ครับ